ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดเร์พิเชษวันที่2 5ลุกขึ้นมาถ่ายปุ๊บมีมูกเลือดออกมาเป็นเลือดส,สดๆนะฮะเยอะเยอะมากเจ็บไหมฮะเจ็บครับเจ็บด้วยรทราบสาเหตุไหมฮะก็ตกใจนะครับอืมก็ไม่ทราบสาเหตุก็ตกใจอ้าวแล้วทําไงต่อครับครับผมแต่เชา้าวันนั้นน่ะก็รีบไปทํางาน ก็ยังก็ยังต้องทนก่อนยังไม่ได้ไปหาหมอยังไม่ได้ไปหาหมอครับคราวนี้ก็รู้สึกว่าปวดทั้งวันต้องขับรถด้วยครับครับผมก็เลยเออีกวันหนึ่งก็ตัดสินใจลางานครับครับผมก็ไปหาหมอครับหมอก็บอกว่าเป็นลิสิดวงเป็นลิสิดวงคือพฤติกรรมก่อนหน้านี้คุณเป็นคุณ,ค,ณคุณถ่ายยากไหมก็เป็นคนที่จะกั้นบ้างคนระ อ่าครับผมเกี่ยวกับเกี่ยวกับงานด้วยอ่าฮะครับมีงานงานงานจะเร่งเรียบงานจะเร่งเรียบแล้วก็จะทําอะไรไวไวครับครับผมทานข้าวก็ทานไวเพราะว่ามีการประชุมบ้างมีอะไรบ้างเนี้ยอ๋อพอทานอาหารตอนช่วงทานก็จะทานเร็วครับเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ละเอียดรีบทานแล้วก็กั้นถ่ายอันกันการถ่ายครับอ่าฮะเพราะว่าบางทีลูกค้านั้นเรากลัวไปไม่ทันก็ จะต้องไปลูกค้าก่อนอืห่วงงานมากกว่าแล้วมาห่วงสุขภาพตอนไหนฮะพอเริ่มรู้ว่าเป็นละคราวนี้ไปพบแพทย์นะฮะแพทย์ก็วินิจฉัยแล้วบอกว่าเป็นลิซดวงเสร็จแล้วเขาก็ใช้อุปกรณ์ครับดันเข้าไปเขาบอกว่ามันมีมีติ่งเนื้อออกมาแล้วครับแล้วก็เป็นแผลครับครับผมหมอให้อยู่พักสองวัน แล้วก็ให้ยามาทานแล้วก็ยาเน็บครับครับผมผมก็ใช้ยาหมอไปสองวันอาการไม่ดีขึ้นมันก็ปวดทุกวันปวดปวดมากครับปวดปวดยังไงฮะปวดปวดถ่ายหรือว่าจะปวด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 แล้วปวดก้นปวดที่บริเวณลฤาสีดวงนั่นเลยใช่ครับอ่าฮะก็ที่หมอให้หยุดพักเนี่ย ก็ทานยาแล้วก็นอนไม่ยุ่งกับใครนอนปิดห้องนอนครับเพราะว่าไม่อยากคุลกยบใครมันปวดออยู่ได้สองวันก็กลับไปหาหมอใหม่ครับบอกว่ายังไม่หายปวดแล้วก็อาการก็ไม่ดีขึ้นปวดรุนแรงเลยหรือรุนแรงมากครับครนี้หมอก็นัดผ่าตัดครับก็ผมก็บอกว่าให้ไปเตรียมตัวอืให้ไปเตรียมตัวผ่าตัดอ่าฮะจะผ่าตัดลิสีดวงครับผม คราวนี้ผมเนี่ยกลัวครับกลัวการผ่าตัดเสร็จแล้วไงหนีหมอเลยเจ็บจ<น>ก็ช่างมันจนทุกวันนี้ยังไม่ไปพบแพทย์อีกเลยครับโอ้โหเออแต่แต่พฤติกรรมหรือว่าชีวิตประจําวันมันยังไงฮะมันเจ็บปวดทรมานไหมหรือว่าถ่ายได้ไหมหรือว่าปากติแล้วเลยไม่ไปออคือที่หมออนัทผ่าตัดใช่ไหมครับผมก็เลยก็เลยมีประสบการณ์ที่ว่า ที่เรากลัวใช่ไหมแต่ว่าก็มีเคสที่ที่เขาใช้บิมเนี่ยครับอ๋อคุณมาซุคุณมารู้ว่ามีมีคนที่มีประสบการณ์ใช้บิมแล้วได้ได้ได้ผลครับก็เลยก็เลยลองใช้คุณดูจากไหนทราบจากไหนฮก็มาที่คุณตุ้ยนะคุณตุ้ยคุณตุ้ยแนะนําแนะนํามาครับอ่าฮะเขาก็มีคนเราก็มาฟังเนี่ยแล้วก็มีคนเป็น ับสุดดวงก็คล้ายๆเราครับก็เลยกินบิมบ,บิมเขียวก่อนก่อนที่คุณปวดไม่ไปหาหมอนั้นกี่เดือนด้วยกันอ,อ๋อผมผมเป็นแล้วผมเป็นหนักเลยก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยปลายปีที่แล้วมาจนถึงเมื่อไหร่ฮะที่ที่มารู้จักกับบิมบิมเรียนรู้มาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ทานอาครับยังยังยังไม่ได้ทานยังไม่ได้เป็นอะไรอ๋อรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ประสบด้วยตัวเองอครับผมพอหมอนัดผ่าตัดผมไม่ไปหาหมอ,อมแล้วหมอที่จัดยามาให้เนี่ยทั้งยาเหน็บยาอะไรเนี่ยมผมก็ไม่ใช้ครับผมผมก็เลยลองทานบิมดูครับ,คร,บครับผมก็ทานก่อนอาหารหนึ่งเม็ดก่อนอาหารหนึ่งเม็ดสามเวลาแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดก็สี่มือสี่มือครับพอสัก สาวันนะอาการปวดมันรู้สึกว่ามันหายไป3ามสี่วันเท่านั้นเองเหรอฮะครับผมอาจารย์ทำไมมันออกฤทธิ์ได้รวดเร็วอย่างนั้นครับ TH1 T-regulator สร้างแล้วก็ไปลด TH2 อาการอักเสบลดลงอาการปวดก็หายเลยคือพูดง่ายๆร่างกายเราเมื่อสมดุลมันก็แข็งแรงครับผมพูดถูกไหมฮะครับเมื่อแข็งแรงมันความเจ็บป่วยอะไรทั้งหลายมันก็บรรเทาครับ,บ คืออาการรักเสบมันหายไปอ่ะมันก็ปวดเนาะมันก็ไม่ปวดแล้วมันก็เหมือนคนร่างกายปกติครับอ่าฮะครับผมก็หลังจากนั้นประมาณเจ็ดถึงสิบวันนะฮะเลือดมันก็หยุดก็ไม่มีเลือดออกมาแล้วคือก่อนหน้านั้นเวลาถ่ายจะมีจะมีจะกลัวการเข้าห้องน้ำมากเลยก็จะยิ่งไม่เข้าอีกเออนะอ่าฮะอ่าฮะเพราะรู้เหตุการณ์่วงหน้าว่าถ้าเราเข้าเมื่อไหร่มันก็จะมีเลือดไหลออกมาครับครับผมก็เลยเก็บมันซะ ไม่เข้าดีกว่าก็ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องเข้าอ่าฮะครับก็ประมาณเนี่ยเจ็ดถึงสี่วันนั่นก็ไม่มีเลือดเวลาถ่ายก็ไม่มีเลือดออกมาแล้วครับอาการปวดล่ะอาการปวดเนี่ยมันหายไปตั้งแต่สี่วันแรกแล้วสี่วันแรกก็หายไปแล้วครับโอ้ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าอักเสบหายไปก็เลยไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวดครับใช่ครับแล้วหมอที่บอกว่าจะต้องผ่าตัดแล้วฮะไม่ไปเลยครับ ไม่กลัวแล้วเหรอตอนนี้ว่าว่ารุนแรงหรือเปล่าก็ไยังไม่ไปพบแพทย์อีกเลยครับไม่แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงอ่ะว่าตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดนี่มันต้องรุนแรงแล้วนะคือรุนแรงแต่ว่าผมผมกลัวคือตัดสินใจแล้วยังไงถ้ารุนแรงให้ผ่าผมก็ไม่ผ่าไม่ผ่าครับโอ้โหใจเด็ดมากนะครับ <c oughs> ไม่กลัวเหรอครับว่าหลังจากนี้มันจะมีความรุนแรงอะไรที่สะสมอยู่คือ คือผมเนี่ยกลัวกลัว,กล,วกลัวการผ่าตัดมากแม้แต่เข็มฉีดยาเนี่ยก็ไม่เอาเลยยังทําถ้าหมอไม่ไม่ฉีดยาเนี่ยจะดีที่สุดผมจะขอเลืองเรื่อง<า>วิธีไหนก็ได้ใช่ไไม่ฉีดยาไม่ผ่าตัดครับสุดท้ายบิมช่วยคุณได้ใช่ครับตอนนี้ทานมานานแค่ไหนแล้วครับผมที่รู้สึกว่าที่มันหายที่ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะฮะที่ที่หลังจาก ขวดแรกกระปุกแรกนะครับพอกระปุกที่สองนี้ผมก็ก็ทานห่างๆห,หน่อยครับก็คือวัน,ละ,วนละสองครั้งวันละสองครั้งเช้ากับก่อนนอนเช้ากับก่อนนอนครับแล้วจนมาถึงทุกวันนี้ก็ทานบางวันก็เม็ดหนึ่งบางวันก็สองเม็ดอ๋อก็ทานทานมาเรื่อยๆนะถามจริงๆมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมเช่นทานน้ํามากขึ้นทานอาหารที่มีกากใยทําให้ถ่ายง่ายขึ้นไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับเพราะผมมันเป็น ชีวิตประจาวันที่ว่าผมจะต้องเขียวก็ยังรวดเร็วอย่างนั้นเหมือนเดิมครับอ่านก็ยังอ่านเหมือนเดิมก็มันบางครั้งบางครั้งบางครั้งถ้ามีโปรแกรมอะไรแบบนี้นถ้ามีโปรแกรมพบลูกค้าหรือว่ามีโปรแกรมประชุมมีโปรแกรมอะไรแบบเนี้ยครับถ้าไปไม่ทันก็ต้องอ่านอะไรแบรบนี้คือที่เรียนถามนี้เพราะว่ามันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าเพราะว่าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมก็เลยทําให้ลิสสีดวงหายไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย ไม่ได้ปรับเบียนเลยครับใช้ชีวิตปกติอืมอาจารย์ครับจากการที่บิมสู่สีเขียวเนี่ยออกฤทธิ์บางคนเร็วบ้างช้าบ้างเพราะอะไรครับผมว่าแน่นอนนะขึ้นอยู่พฤติกรรมแล้วก็อาหารที่กินครับครับอาหารที่กินบางรายนี่อาจจะมีท้องผูกอยู่ตลอดเวลา,า,ามันก็ยิ่งจะทําให้หายากครับรบอย่างกรณีนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีเรื่องอาการท้องผูกใช่ไหม ไม่มีครับผมเพราะนั้นก็ก็จะรู้เร็วขึ้นเมื่อท้องไม่ผูกเวลาขับเวลาขับถ่ายมันก็ไม่เสียดสีเยอะนะมันก็หายเร็วครับก็คือจริงๆมันขึ้นอยู่กับต้นทุนนะต้นทุนของแต่ละคนนะคนที่เป็นรุนแรงแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงเดิมอยู่แล้วก็อาจจะดีขึ้นเร็วขึ้นใช่ครับนะฮะแล้วอาหารถ้าหากว่ามันช่วยในการขับถ่ายกินอาหารกากใยเยอะครนะมันก็ไม่ทําให้เกิดการเสียดสีนะครับก็ถ่ายเสุ็ทุกวันนี้คุณภาพชีวิต ดีขึ้นครับผม uh huh. ขับรถก็ไม่เสียวมันแต่ก่อนอมไม่ปวดไม่อะไรแล้วถ่า<ท>ยไม่มีเลือดแล้วไม่มีเลือดแล้วครับผมครับเอ้าวล่ะขอบคุณมากเลยครับคุณจันทะครับ